สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ จริงๆแล้วนะคือเราฟังนะธรรมะมาเยอะ นะฟังนี้ก็ไม่รู้นะแยกแยะไม่ออก นะอะไรจริงอะไรไม่จริง นะก็ฟังไปเรื่อยๆนะยิ่งฟังยิ่งสะสม ก็ไม่รู้ว่าการฟังยิ่งฟังยิ่งสะสมเนี่ยซึ่งแยกไม่ออกนะว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงเนี่ย มันจะดีหรือมันไม่ดี นะแต่ก็ฟังไปเรื่อยๆถูกไหม แต่จริงแล้วเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนว่าการฟังธรรมะนะครับการปฏิบัติธรรมเนี่ย นะถ้าเราฟังอย่างเดียวโดยที่ไม่ปฏิบัตินะ เราก็ไม่สามารถรู้ความจริงได้นะบางทีฟังเยอะนะอ่านพระไตรปิฎกเนี่ยจบทั้งเล่มเลย เรานึกถึงการศึกษานะพระไตรปิฎกในบ้านเรานะ ภิกษุก็มีการศึกษาที่เรียกว่าปริยัติธรรมใช่ไหม แล้วเราเห็นข่าวไหม นะภิกษุจำนวนไม่น้อยเลยนะ เรียนจบเรียนธรรมสูงด้วยนะ บางท่านก็5ประโยคนะบางท่านก็7ประโยคบางท่านก็9ประโยค แต่สิ่งที่พบเห็นก็คือภิกษุนะที่จบเรียนธรรมสูงๆเนี่ยนะ บางทีมีสมณศักดิ์ด้วย แต่กับทำผิดศีลธรรม นะผิดพระธรรมวินัยด้วยนะ ไม่ใช่ผิดพระธรรมวินัยเล็กๆด้วยนะ ผิดพระธรรมวินัยแบบโอ้โหหนักเลยขั้นปาราชิกอย่างเงี้ย นะแต่แกก็ผิดนะ แต่ไม่ลาสิกขา กลายเป็นผู้ที่เรียนปริยัติธรรมมากๆเนี่ยนะเรียนโอ้โหพระไตรปิฎกเนี่ยจนถึงปริญญาธรรมเนี่ยนะ เรียนธรรม5เรียนธรรม7เรียนธรรม9แล้วก็แล้วแต่ ผิดพระธรรมวินัย แล้วกลายเป็นอลัชชีหน้าด้านด้วยซ้ำไป ไม่น่าเชื่อนะ ที่เป็นเช่นนี้เป็นเพราะอะไรครับเป็นเพราะว่า นะเมื่อมาบวชเป็นภิกษุ นะแล้วปริยัติธรรมอย่างเดียว อ่านตำรับตำราเยอะนะเพียงอย่างเดียว แต่ว่าข้างในใจ นะไม่สามารถเอาชนะกิเลสตัณหาได้ พูดง่ายก็คือเป็นผู้พ่ายแพ้นะต่อกิเลสตัณหาภายในใจถูกไหม เพราะกิเลสตัณหาจริงๆกับธรรมะแท้ๆเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในตำรา นะไม่ว่าจะเป็นตำรานะที่เป็นตัวหนังสือ นะหรือว่าจะเป็นตำรานะที่เป็นดิจิตอลในยุคสมัยใหม่ เพราะฉะนั้นธรรมะแท้ๆนะกิเลสตัวจริงเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่นะตัวหนังสือ แต่มันอยู่ที่จิตใจของผู้คน นะกิเลสตัวจริงก็ครอบงำจิตใจนะของสัตว์โลกทั้งหลาย นะธรรมะแท้ๆนะครับที่ใช้ปราบกิเลสเนี่ย นะมันก็เกิดขึ้นที่จิตใจนะของสัตว์โลกทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคนที่อ่าน นะฟังธรรมะเยอะๆ ปริยัติธรรมเยอะๆนะจนทั้งถึงนะมหาปริญญา นะ5ปริญญาธรรม7ปริญญาธรรม9นะอยู่นาน นะบวชนานเป็นภิกษุนะบวชนาน นะได้สมณศักดิ์สูง ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ไม่ได้เป็นเครื่องรับประกัน นะว่า เข้าถึงธรรมะแท้ๆนะเข้าถึงแก่นธรรมะได้จริงๆนะเพราะอะไรครับเพราะว่า ธรรมะแท้ๆ แก่นธรรมะจริงๆเนี่ย มันเข้าถึงด้วยการปฏิบัติ นะถึงจะไปถึงปฏิเวทได้นะ ปริยัติธรรมอย่างเดียวเนี่ยไปไม่ได้ไปไม่ถึง เรียนสูงแค่ไหนอ่านเยอะแค่ไหนอ่านมากแค่ไหน สอบผ่านปริญญาธรรมสูงแค่ไหน มีสมณศักดิ์สูงแค่ไหน เปลือกนอกนะมี ยศนะมีความน่าเชื่อถือ แต่ปรากฏว่าเนื้อในของจิต ไม่ได้ปฏิบัติ ไม่ได้ปฏิเวท ก็กลายเป็นเน่าในไปนะเปลือกนอกอาจจะดูดี แต่มันเน่าที่เนื้อใน นะเปลือกนอกอาจจะมองดูแล้วเป็นภิกษุ นะผู้น่าเลื่อมใส แต่ภายในนี้เป็นอลัชชีนะเป็นพวกหน้าด้านนะผิดพระธรรมวินัย ก็ไม่สนไม่แคร์ นะเปลือกนอกอาจจะมียศ มีศักดิ์ นะมีสมณศักดิ์ นะมีการศึกษาที่ดูดี เรียนเก่ง นะปริยัติธรรมมาเป็นมหาปริญญา แต่ข้างในนี่นะครับเลวร้ายกว่าปุถุชน นะ ซึ่งเป็นฆราวาสด้วยซ้ำไป เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันกลายเป็นอลัชชี เวลากิเลสครอบงำจิตเนี่ยนะ มันก็เหยียบย่ำธรรมะนะธรรมะแท้ๆนะก็กระเด็นถอยไป ซึ่งผมได้พูดในคลิปหนึ่งนะว่ากิเลสกับธรรมะเนี่ยเป็นข้าศึกกัน นะถ้านี่เป็น กองทัพธรรมะอันนี้เป็นกองทัพกิเลส นะถ้าฝ่ายไหนมีนะกำลังมากกว่ากันนะเช่นกิเลสเนี่ยมีกำลังมากกว่าธรรมะมันก็ชนดันจนตกขอบ กิเลสก็ครอบงำจิตเต็มที่ ถึงแม้จะใส่เครื่องแบบภิกษุ นะนุ่งผ้ากาสาวพัส กิเลสไม่ได้กลัวนะถ้ากิเลสนี่กองทัพมันครอบงำจิตใจแล้วเนี่ย มันไม่ได้กลัวผ้าเหลืองไม่ได้กลัวผ้ากาสาวพัส นะเพราะอะไรครับเพราะว่าไม่มีธรรมะ ที่จะเป็นเครื่องต่อต้านมันแล้วมันกิเลสก็ครอบงำจิตใจเต็มๆสุดท้ายภิกษุในเครื่องแบบในผ้ากาสาวพัส ในผ้าเหลืองกลายเป็นอรัชชีที่มีความหน้าด้านมากกว่าปุถุชนที่เป็นชาวบ้านฆราวาสทั่วไปสิ เนี่ยฮะคือความสกปรกความน่าเกลียดของกิเลสตัณหา แต่เกิดบุคคลใด นะ ปริยัติแล้ว ลงมือปฏิบัติ นะสู้กับกิเลสตัณหา แน่นอนฮะกองทัพแห่งธรรมะ ก็เติบโตเติบใหญ่เข้มแข็งขึ้น เมื่อเดิมนะมีกองทัพกิเลสนะเมื่อเจริญนะกองทัพธรรมะเนี่ยให้เข้มแข็งใหญ่โตขึ้นก็มีกำลังเมื่อชนปะทะกันกิเลสก็ล่าถอย หรือว่าล่าถอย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  จนกระทั่งธรรมะเนี่ยนะสามารถทำลาย กิเลสลงได้อย่างน้อยที่สุดนะ ถ้าสามารถจะฆ่าประหารกิเลสสังโยชน์3ข้อนะคือสักกายทิฏฐิศีลปรามาสและวิจิกิจฉาให้ขาดสะบั้นลงเนี่ย ก็เรียกว่าเป็นการรบ นะครั้งใหญ่ครั้งแรก นะของกองทัพธรรมะนะที่สามารถเอาชนะกิเลส นะขับไล่ นะแล้วก็ประหารก็ได้นะ จะเรียกว่าอะไรแนวหน้าใช่ไหมของข้าศึกก็คือกิเลสสังโยชน์3สักกายทิฏฐิศีลดับปรามาสวิจิกิจฉาขาดสะบั้นไปเพราะฉะนั้นกองทัพของกิเลสก็ทำให้ถอยร่น กองทัพธรรมก็ครอบครองจิตใจ แต่ไม่ได้แปลว่าจบศึกครั้งแรกแล้วก็จบนะไม่ใช่มันจะต้องรบอย่างเงี้ย นะอีก3ครั้ง นะจึงจะชนะศึกเด็ดขาด นะเพราะฉะนั้นกองทัพธรรมจึงจะชนะศึกเด็ดขาด ในการรบใหญ่โดยการละประหารกิเลสสังโยชน์3นะกิเลสสังโยชน์5เบื้องต่ำแล้วก็กิเลสสังโยชน์5เบื้องสูง ก็ชนะศึก นะในสมรภูมิของจิต นะก็ หักโค่นนะครับอวิชชา นะดังที่พระเจ้าสอนนะก็สามารถที่จะพ้นมาจากสังสารวัฏนั่นเองนะ เพราะทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยที่เราศึกษาพระธรรมโอ้ยอ่านฟังนะในพระไตรปิฎกคำสอนพระพุทธเจ้าที่เป็นพุทธพจน์พุทธนะเต็มไปหมดเลยโอ้โหมีทั้งพระไตรปิฎก45 เล่ม นะมีคำสอนครูบาอาจารย์อีกนะที่เป็นพระเถระที่เป็นพระอรหันต์เป็นพระอริยสงฆ์เยอะแยะไปหมดเลย แต่อ่านเท่าไหร่ท่องเท่าไหร่ศึกษาเท่าไหร่ฟังเท่าไหร่ ก็ได้เป็นเพียงแค่ความจดความจำแล้วก็ความนึกคิดไม่ใช่ของจริง นะครับ เพราะอะไรฮะเพราะจริงๆแล้วถ้าเรานึกถึงความจริงนะ พระพุทธเจ้าเนี่ยนะก่อนตรัสรู้เนี่ย ตอนนั้นพระองค์ยังไม่มีความรู้เลยนะ พระองค์ก็เป็นปุถุชนคนหนึ่ง นะที่แสวงหาความดับทุกข์ใช่ไหมถ้าจำได้ตอนที่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะออกจากวังไปบวช ตอนนั้นท่านยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับพุทธศาสนาเลยนะ ก่อนการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็ไป ศึกษาการทำสมาธิกับอาจารย์ของท่านใช่ไหมที่สำนักของอุทกดาบสกับอาฬารดาบสใช่ไหม ท่านก็ไปทำสมาธิ ตอนที่ทำสมาธิเนี่ยท่านยังไม่ตรัสรู้ยังไม่รู้เรื่องอริยสัจสี่ยังไม่รู้เรื่องของอริยมรรคแปดยังไม่รู้เรื่องของอริยบุคคลสี่ประเภทพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์นะว่าจะเป็นบุคคลอริยบุคคลสี่ประเภทนี้ต้องละกิเลสสังโยชน์อะไร นะ ตอนพระพุทธเจ้ายังไม่มีความรู้เหล่านี้เลย เพราะท่านยังเป็นปุถุชน นะท่านก็ไปลองผิดลองถูกนะไปฝึกสมาธิที่สำนักของอุทกดาบสอาฬารดาบส ท่านฝึกไปฝึกมานะจนถึงสมาธิขั้นสูง ได้ถึงรูปฌานสี่อรูปฌานสี่ ท่านก็รู้สึกว่ายังไม่ใช่ทาง แต่ตอนนั้นยังไม่ตรัสรู้นะความรู้ของพระองค์ก็ยังไม่มี มันผู้ปฏิบัติธรรมเห็นไหมตรงๆเลยนะถ้าไม่รู้ก็บอกไม่รู้อ่ะก็ต้องค้นหาแสวงหาต่อไป แต่คราวนี้ชาวพุทธสมัยใหม่อ่านตำรับตำราเยอะอ่านพระไตรปิฎกโอ้โหทั้ง45เล่มนะทั้งมีทั้ง ที่เป็นออนไลน์ด้วยนะก็ค้นคว้าหาได้ง่ายอ่านคำสอนของครูบาอาจารย์สำนักต่างๆโอ้มีเยอะแยะไปหมดเลย อ่านจนท่วมหัวท่วมสมอง นะแต่ว่าไม่เห็นจะรู้ไม่เห็นจะบรรลุธรรมอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เหตุก็คือนะถ้าเรานึกถึงย้อนกลับไปก็คือว่า ทั้งหลายทั้งปวงมันแค่เป็นแค่ความจดจำเป็นแค่ความนึกคิด แต่มันยังไม่ประจักษ์แจ้งกับใจ ยังไม่เห็นจริงๆใช่ไหมเอาละย้อนกลับไปเรื่องของพระพุทธเจ้าใช่ไหม พระพุทธเจ้าตอนที่ยังไม่ตรัสรู้พระองค์ก็ไปแสวงหาพระองค์ก็ไม่มีความรู้อะไรเลยนะเกี่ยวกับพุทธศาสนาเห็นไหม เพราะท่านยังไม่ใช่พุทธะ ใช่ไม่ตรัสรู้ท่านไปแสวงหา ปฏิบัติสมาธิถึงขั้นสูงอย่างนี้แล้วก็ไม่ใช่ทาง แล้วท่านก็ไปบำเพ็ญทุกขกิริยาใช่ไหมบำเพ็ญไป ก็ไม่ใช่ นะบำเพ็ญจนสุดๆแล้วก็ไม่ใช่พระองค์ยังรู้ว่าทางสองทางสุดโต่งเนี่ยตอนที่อยู่ในวังใช่ไหม มีกามสุข อันล้นเหลือก็ไม่ใช่ทางแห่งความดับทุกข์ออกไปบำเพ็ญทุกขกิริยาสุดๆก็ไม่ใช่ทางแห่งความดับทุกข์ใช่ไหม มีแต่สมาธิอย่างเดียวนะในรูปฌานสี่รูปฌานสี่ก็ไม่ใช่ทางแห่งความดับทุกข์ พระองค์ก็ค้นคว้าต่อไปค้นคว้าต่อไปนะ เรียกว่าค้นคว้าทดลองวิจัยในจิตของพระองค์เอง นะจนกระทั่ง วันหนึ่ง นะในคืนวันเพ็ญ นะเดือน6ซึ่งต่อมาเราเรียกวันวิสาขบูชา พระองค์ก็ค้นพบ นะหลังจากที่ท่านทำการทดลองสังเกต นะวิจัยต่างๆในจิตใจพระองค์จนวันหนึ่งพระองค์ก็ค้นพบ พอค้นพบเนี่ยคำว่าค้นพบนี่แหละจึงเกิดความรู้ไง นะเพราะฉะนั้นคนเราถ้ายังไม่เห็นของจริงเนี่ยเราจะเอาความรู้มาจากไหน แน่นอนว่าสมัยเนี้ยเวลาเราฟัง คำสอนครูบาอาจารย์สำนักต่างๆนะไปอ่านในพระไตรปิฎกเรามีความรู้เยอะแต่ความรู้แบบนี้เป็นความรู้ของการจดจำนะของการคิดนึกตามมันไม่ใช่เป็นความรู้ที่เกิดจากการทดลองปฏิบัติแล้วเห็นจริง ต่างจากพระพุทธเจ้าเห็นไหม พระพุทธเจ้าตอนสมัยแรกๆก่อนตรัสรู้พระพุทธเจ้าไม่มีความรู้เลยนะ เรื่องพุทธศาสนาในเรื่องของอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคพระองค์ไม่มีความรู้เลยนะในเรื่องของอริยมรรค8นะสัมมาอาชีวะสัมมากัมมันตะสัมมาวาจาสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะพระองค์ไม่ได้มีความรู้เลยนะเกี่ยวกับเรื่องของอริยบุคคล4ประเภทพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ นะและยังจำแนกไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะว่าพระโสดาบันต้องไปละกิเลสสังโยชน์อะไรพระสกิทาคามีต้องไปละกิเลสสังโยชน์อะไร พระอนาคามีต้องไปละกิเลสสังโยชน์อะไรและพระอรหันต์เนี่ยไปละกิเลสสังโยชน์อะไรเห็นไหม เราต้องตรงกับความจริง พระพุทธเจ้าก่อนตรัสรู้พระองค์ก็ไม่รู้เลยก็เหมือนปุถุชน นะแต่ว่าครั้งนั้นน่ะยังไม่มีคำสอนของพุทธะไง เพราะฉะนั้นก็ยังไม่มีพระไตรปิฎกยังไม่มีคำสอนครูบาอาจารย์ที่เป็นพุทธสาวกเลยใช่ไหมเพราะว่าพระพุทธเจ้าต้องเป็นผู้ตรัสรู้เองโดยชอบโดยพระองค์เอง นั้นพระองค์ก็ค้นคว้าทดลองปฏิบัติเห็นไหมเพราะฉะนั้นการปฏิบัติสำคัญเหมือนใครที่ปริยัติมากๆใช่ไหมอ่านเยอะตำราเยอะนะจบจนทั้งเป็นมหาปริญญาธรรมนะครับ5ประโยค7ประโยค9ประโยคนะมีสมณศักดิ์ใหญ่โตแต่พ่ายแพ้กิเลสตัณหาเพราะอะไร เพราะธรรมะเหล่านั้นเป็นกระดาษ เป็นตัวหนังสือไม่ได้ธรรมะแท้ๆที่จะไปต้านทานอำนาจกิเลสในจิตใจได้ ซึ่งต่างจากพุทธเจ้าใช่ไหมพุทธเจ้านี้ได้ทดลองในจิตพระองค์กิเลสตัณหามันของจริงในจิตใจธรรมะที่พระองค์ตรัสรู้ก็อยู่ในจิตใจของพระองค์ซึ่งเป็นธรรมะแท้ จึงสามารถที่จะไปต้านทานอำนาจของกิเลสตัณหาและสามารถที่จะฆ่ากิเลสตัณหาได้นะ เพราะฉะนั้นนี่คือความแตกต่างนะเพราะฉะนั้น เรานะปริยัติธรรมเยอะ มึนนะ ลงมือปฏิบัติ ทดลองในจิตใจตัวเองสังเกตทดลองวิจัยธรรมะในจิตตัวเอง นะครับ เพราะว่าเราได้ทำแบบพระพุทธเจ้าไง พระพุทธเจ้าตอนก่อนพระเจ้าตรัสรู้พระองค์ไม่มีความรู้เลยนะ องค์ได้ทดลองปฏิบัติในจิตของพระองค์เอง ต่อมาพระองค์ตรัสรู้เนี่ยนะจึงมีความรู้เกิดขึ้นเนี่ยท่านจึงมาแสดงเรื่องอะไรแสดงเรื่องของอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ท่านจึงมาแสดงเรื่องของอริยมรรคมีองค์8นะท่านจึงมาจำแนกธรรมสอน นะต่างๆถึงอริยบุคคล4ประเภทนะพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์เนี่ยละกิเลสสังโยชน์อะไรบ้าง เป็นขั้นไหน ซึ่งสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ว่าเป็นกฎสัจจะความจริงเห็นไหม แต่ก่อนพระเจ้าตรัสรู้เนี่ยพระองค์ไม่มีความรู้นะ เพราะว่าพระองค์ยังไม่ไปเห็นอริยสัจสี่พระองค์ยังไม่ไปเห็นนะครับถึงเรื่องของทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะพระองค์ยังไม่รู้ในอริยมรรค8พระองค์ยังไม่รู้ในเรื่องของอริยบุคคล4ประเภทจนวันหนึ่งเนี่ย พระองค์บรรลุ กฎสัจจะความจริงในอริยสัจธรรมนั้น แล้วพระองค์ก็เป็นพระอริยบุคคล นะครับเรียกว่าองค์แรกเลยเป็นพระอรหันต์องค์แรกนะในกาลสมัยนี้นั่นเองเล่าสู่กันฟังนะ เพราะนั้น ถ้าท่านอยากจะรู้ของจริงเนี่ย แปลว่าท่านต้องปฏิบัติ เมื่อท่านปฏิบัติดับทุกข์ใจ นะก็เรียกว่าเห็นนิพพานนะในใจตนเองได้เนี่ย มันความจริงทุกอย่าง ที่ท่านเคยสงสัยในเรื่องของอริยสัจสี่ในเรื่องของอริยมรรค8เรื่องของอริยบุคคล นะความจริงต่างๆที่ท่านเคยฟังเคยอ่านมาตั้งมากมายแต่ไม่สามารถเข้าถึงธรรมจริงๆได้เนี่ย นะที่มีความรู้นะจากการอ่านปริยัตินะพระไตรปิฎก45 เล่ม นะอ่านคำสอนครูบาอาจารย์นะสามารถท่องสาธยายได้จนเป็นเปรียญธรรม5เปรียญธรรม7เปรียญธรรม9จนมีสมณศักดิ์เนี่ย ถ้าท่านลงมือปฏิบัติแล้วดับทุกข์ใจ นะเห็นนิพพานได้ ความจริงทุกอย่าง จะเกิดปรากฏ นั่นคือความจริงในอริยสัจสี่ความจริงในอริยมรรค8ความจริงในอริยบุคคลจะเกิดปรากฏแก่จิตท่านนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ